สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมจะแปลงหมูกรอบนะเจ้า โดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ ทำง่ายๆบ่ต้องจิ้มบ่ต้องตากแดดนะเจ้า เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็นั่งงามๆรอกินเลยเจ้า อันนี้แม่ต้อมล้างเรียบร้อยแล้ว กระเดียวก็บั้ง บั้งหมูเลยนะเจ้า บั้งเพื่อเวลาเราจะกินน่ะ จะได้หั่นง่ายเนาะ บั้งเฉพาะส่วนของมันมันนะเจ้า บ่ต้องให้มันทะลุไปหาส่วนของเนื้อนะเจ้า พอเราบั้งเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เราก็จะทาเกลือหน่อยเนาะ เกลือนี่เราจะทาถึงสองด้านเลยนะเจ้า ระวังเค็มเด้อ พอทาเกลือแล้วนะเจ้า เดี๋ยวแม่ต้อมก็จะเอาหมูมาแจ้น้ำส้มสายชูเนาะ เทน้ำส้มสายชูลงไปเลย แจ้ลงไปอย่างนี้เลย เราจะแจ้ไว้ประมาณสักสิบห้านาทีนะเจ้า บ่ต้องกลัวมันส้มนะเจ้า กระเดียวเวลาเราเอาไปเข้าหม้อทอดนะเจ้า มันโดนความร้อนแล้วเนี่ย น้ำส้มสายชูมันก็จะระเหยไปคนเดียวนะเจ้า หลังจากที่เราแจ้น้ำส้มสายชูครบสิบห้านาทีแล้วนะเจ้า แม่ต้อมก็เอาออกมาวางไว้บนตะแกรงเพื่อให้มันแห้งนะเจ้า พอมันแห้งแล้วก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะเอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน พอมันแห้งดีแล้วนะเจ้า เราก็เอาใส่เลย เอาตั้งหนังขึ้นก่อนนะเจ้า หม้อทอดไร้น้ำมันแม่ต้อมใช้อัลติมาโคซ่านะเจ้า ขนาดแปดลิตรเนาะ ใส่หมูได้ชิ้นใหญ่ๆเลย เราจะใช้ไฟอ่อนก่อนนะเจ้า แปดสิบองศา หกสิบนาทีนะเจ้า รอบแรกนี่เป็นการไล่ความชื้นในหมูออกก่อนนะเจ้า ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเจ้า เราจะปิ้นเอาตังเนื้อขึ้นมานะเจ้า รอบนี้เราจะใช้ไฟแห้งนะเจ้า ไฟสองร้อยองศา สิบห้านาทีนะเจ้า ครบสิบห้านาทีแล้วนะเจ้า ขอแหมสักห้านาที นะเจ้า อ่าเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะเจ้า รอบนี้เราก็จะใช้ไฟสองร้อยนะเจ้า แล้วก็ เอายี่สิบนาทีเนาะ ครบเวลาแล้วนะเจ้า นี่ โอ้โห หนังปุ๊ดีขนาดเลยนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราต้องรอให้มันเย็นก่อน เราถึงจะตัดดูได้นะเจ้า เราถึงจะหั่นดูได้ ก็เดี๋ยวเรามาลองเทน้ำมันดูนะเจ้า ว่าเราได้น้ำมัน จากหมูอันนี้เยอะหรือเปล่า เอาไว้ทำกับข้าว หมูกรอบเราเย็นแล้วนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราลองมา หั่นดูเนาะ เราซอยดูเนาะ เนี่ยถ้าเราบ้างไว้อย่างเงี้ยมันจะตัดง่ายนะเจ้า ก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะจิ้มดู อื้อหือ จิ้นมันแบบชุ่มฉ่ำขนาดเลยนะเจ้า หลังจากที่หมูกรอบเฮาแล้วแล้วนะเจ้า แม่ต้อมจะแปลงน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหมูกรอบนะเจ้า โดยใช้พริกลาบของแม่ต้อมนะเจ้า อันนี้เป็นพริกลาบสำเร็จนะเจ้า คั่วเรียบร้อยแล้ว หลายคน สั่งไปกินแล้วนะเจ้า ซองเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมนะเจ้า ห้าสิบบาท ราคานี้ยังบ่รวมค่าส่งด้วยนะเจ้า ค่าส่ง เหมาจ่ายนะเจ้า หนึ่งถึงหกซองเนี่ยสามสิบห้าบาท เปิดถุงมานี่น้ำลายปุแล้วนะเจ้า หอมขนาด จ้อนหนึ่งนี่ก็เผ็ดแล้วนะเนี่ย ผงนัว นิดหน่อย ผงชูรสนี่ใครมากินก็บ่ต้องใส่นะเจ้า น้ำมะขามเปียกเนาะ เราใส่ไปก่อนสองช้อน ก่อนน้ำตาล ใครที่มันมีพริกลาบก็ใช้พริกป่นนะเจ้า ใช้พริกป่นแทนเนาะ น้ำปลาแหมสองปุ่นนะ ใช้วิธีปรุงไปจิ้มไปนะเจ้า รสชาติของไข่ของมันเด้อ หอมแดงซอยนะเจ้า แล้วก็ผักจีฝรั่งกับหอมด่วนนะเจ้า หอมด่วนก็คือสะระแหน่ แค่นี้ก็ลำแล้ว เรามาสรุป ห้า ขั้นตอนของการทำหมูกรอบจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะเจ้า ขั้นตอนแรก บั้งหนังหมูก่อนนะเจ้า ขั้นตอนที่สอง ทาเกลือแล้วก็แช่น้ำส้มสายชู สิบห้า นาที ขั้นตอนที่สาม เอาตังหนังขึ้นแล้วก็อบไฟ แปดสิบ องศา หกสิบ นาที ขั้นตอนที่สี่ เอาตังเนื้อขึ้นมา อบไฟ สองร้อย องศา สามนาที ขั้นตอนที่ห้า เอาตังหนังขึ้นมา อบไฟ สองร้อย องศา สามนาทีเจ้า